มาเริ่มเว้ย มา โอเคครับเริ่มเลยมาลง เหยียดศอกศอกขึ้นขึ้นแยกชิดกลับว่า ลงเหยียดศอกศอกใช่แล้ว แยกชิดนั่นละดีครับมาลงเหยียดศอกศอกขึ้นขึ้นแยกชิดครับมา ลงเหยียดศอกศอกขึ้นขึ้นแยกชิดใครไม่ไหวงอเข่าประคองลงเหยียดศอกศอกขึ้นขึ้นมา ครับว่าใกล้แล้วลง เหยียดศอกศอกขึ้นขึ้นแยกชิดยังไม่พอ ลงเหยียดศอกศอกขึ้นขึ้นแยกชิดเอาไหนครับ ทุกคนเอาหน่อยมา ศอกศอกว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยครับมานิดเดียวนิดเดียวครั้งเดียว มาเฮ้ยเฮ้ย
แย่ชิด
เฮ้ยแยกแล้ว กลับมา ว้าว นะครับก็ไปอีกแล้วหนึ่ง burpee นะอันนี้เรามีอะไรบ้าง เรามี plank walk ใช่ไหมขึ้นขึ้นลงลงนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝึกแกนลำตัวนะ
ค่ะ
มีเหยียดแขนกับงอศอกแล้วก็ต่อด้วยอะไรครับ
ต่อด้วยก้าขาค่ะ
เหมือนกระโดดตบนะแต่อยู่ในท่า
ใช่ใช่
plank ฮะก็แกนลำตัวอีกอะนะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะผสมผสานกันรู้สึกยังไงบ้างอาจารย์มิ่ง
รู้สึกดีค่ะอย่าลืมนะคะคนไหนไม่ไหวตามจะมิ่งเถอะ
ใช่นะทำตามแบบอาจารย์มิ่งเลยนะครับแต่ถ้าไหวทำตามอาจารย์มุกนะครับไหวบ้างไม่ไหวบ้างทำตามผมเลยนะครับ <laughs> โอเคแล้วพบกันใหม่ครับดูที่คราวหน้าเราจะ burpee ยังไง
ค่ะค่ะ
ย่า